ตัวนี้นะคะใช้ถ่าน alkaline นะคะ หรือว่า เอ เอ นะคะ สองก้อน ใส่ตามขั้วเลยค่ะ มันจะมีบวกลบบอกนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงฝามันก็จะมีแบบบวกลบ ใส่ไปแล้วแล้วก็ลองแบบ test ดูว่าไฟเข้าไหมอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ก็ไฟเข้าปกตินะคะ จะใช้ฟิล์มนะคะ ขนาดแบบ ยี่สิบสี่ ลูกเพื่อความเร็วในการ test นะคะ อันนี้ก็เนี่ยค่ะ zoom in zoom out ได้ปกติ เวลาเปิดออกมานะคะ มันจะแบบมีเขี้ยวเกี่ยวไว้เล็กน้อย แล้วก็ค่อยๆดันออกแค่นี้นะคะ แล้วก็เปิดฝาได้เลย เสร็จแล้วก็ใส่ฟิล์มค่ะ ฟิล์มขนาด สามสิบห้า มิลลิเมตร หรือที่เรียกว่าฟิล์ม หนึ่งสามห้า นะคะ ฟิล์มสี ฟิล์มขาวดำอะไรเนี่ยใช้ได้หมดนะคะ แต่ฟิล์มหนังเนี่ยไม่แนะนำนะคะ ถ้าอยากใช้อยากได้โทนฟิล์มหนังให้เลือกเป็นฟิล์มหนังแบบลอกคาร์บอนแล้วนะคะ มันจะแบบทำให้กล้องมันไม่พังนะคะ แล้วก็ค่าล้างก็จะถูกลงด้วยค่ะ พอใส่ฟิล์มไปแล้วนะคะ เราก็สังเกตว่าตรงเนี้ยมันจะเริ่มที่ S หรือ Start เวลากดถ่ายไปอะค่ะ มันก็จะนับไปที่เลขหนึ่งนะคะ ว่าแบบเป็นรูปที่หนึ่งเนี่ยก็จะรันไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าหาจุดโฟกัสแป๊บหนึ่งค่ะ ตัวนี้จะเป็น auto focus นะคะ แบบถ้าโฟกัสมันไม่นิ่งหรือว่าแสงน้อยอะ มันก็จะชาร์จแฟลชสักครู่นะคะ เพื่อให้แฟลชมันออกก่อนชัตเตอร์ถึงจะลั่นนะคะ แบบเนี้ย แต่ถ้าเราหันไปหาที่แบบแสงเยอะๆชัตเตอร์มันก็จะทำงานแบบปกตินะคะ แบบไม่ได้รอแฟลชชาร์จนะคะ ก็จะกดได้เรื่อยๆเลย แต่อันนี้คือแบบแสงมันค่อนข้างน้อยนะคะ ก็เลยแบบอาจจะรอแฟลชชาร์จสักครู่นะคะ นี่ค่ะ ชัตเตอร์มันถึงจะลั่นนะคะเวลาเราแบบไม่ได้ใช้งานเลยก็แค่ปิดเลนส์ไว้นะคะ พอปิดเลนส์อะคือชัตเตอร์มันก็จะโดนล็อกไว้นะคะ ก็จะกดไม่ลงค่ะ แล้วพอเปิดเลนส์ออกมาชัตเตอร์มันถึงจะลั่นนะคะ เพื่อป้องกันแบบว่าเราแบบเผลอไปลั่นชัตเตอร์นะคะ วันนี้มันแบบแสงมันค่อนข้างน้อยนะคะ ก็เลยแบบชัตเตอร์ก็คือรอแฟลชชาร์จอยู่ค่ะ ก็เลยไม่ลงสักทีนะคะ อันนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ คือมันยี่สิบสี่รูปใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ พอมันใกล้จะหมดนะคะ มันก็จะแบบ กดไม่ลงนะคะ อันนี้ เนี่ยค่ะ เนี่ย มันก็จะเป็นเสียงแบบฟิล์มมันเสียงเป็นฟิล์มที่แบบโดนดึงอะค่ะ แบบสุดแล้วกดไม่ลง ทำการกรอฟิล์มกลับด้วยการแบบกดปุ่มอันเนี้ยนะคะ เลื่อนไปตามลูกศร ฟิล์มมันก็จะกรอกลับค่ะ เราก็รอให้มันแบบกรอกลับนะคะ เลขตรงนี้มันก็จะนับถอยหลังไปเรื่อยๆ พอมันกรอกลับเข้าม้วนหมดนะคะ เราก็คือเอาฟิล์มออกดึงฟิล์มออกไปล้างได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็รอจนแบบ กลับมาที่เลขหนึ่ง ดันอันนี้กลับมานะคะ แล้วก็เปิดฝาหลังเอาฟิล์มออกไปล้างได้ แต่ว่าระหว่างที่แบบ ถ่ายอยู่เนี่ย อย่าเปิดฝาหลังนะคะ เพราะว่า ถ้าแสงมันโดนแผ่นฟิล์มอะ คือรูปที่ถ่ายมามันอาจจะเสียหายได้หรือว่าอาจจะไม่มีรูปนะคะ คือฟิล์มมันโดนแสงแล้วมันจะเสียนะคะ ดังนั้นคือแบบก็ต้องถ่ายให้หมดก่อนนะคะ ให้มันมันกรอกลับเข้าม้วนแบบนี้ก่อนนะคะ ถึงจะเปิดฝาหลังเอาฟิล์มออกไปล้างได้ค่ะ การเก็บใช้งานก็คือพอถ่ายหมดแล้วก็เอาถ่านออกค่ะ อย่าแช่ถ่านไว้ในเครื่องนะคะ เพราะว่าถ่านมันแบบมันจะละลายได้ค่ะ พอมันละลายไปโดนแผงวงจรอะไรเงี้ย คือกล้องมันอาจจะพังได้นะคะ